สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาพูดเรื่องเขมรนะครับ เขมรกับไทยของเรา ที่ผ่านมา พวกเราก็ลุ้นว่าการสู้รบระหว่างไทยกับเขมรนี่กัมพูชานี่ จะลงเอยมายังไง ถึงแม้เราจะมั่นใจว่ายังไงกองทัพไทยของเราก็จะชนะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็น ชัดเจนแล้วว่า เขมรหรือกัมพูชายังไงก็สู้ไทยไม่ได้ ปัญหาตอนนี้ก็คือ เราจะให้ชาวโลกนี่ เห็นใจประเทศของเราอย่างไร นะครับเข้าใจประเทศไทยอย่างไร เพราะว่าพวกเราต้องอยู่กับ โลกนะครับโลกก็มีทั้งโลกเสรีก็คือประชาธิปไตย และก็โลกของ การปกครองที่ต่างกับประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพูดกันง่ายๆนะครับ ตัวกัมพูชาเองเนี่ยก็คือตัวการที่ สร้างเรื่องสร้างราว แบบปั่นป่วนประเทศไทย จนผลสุดท้ายก็เข้าสู่ภาวะ ข้อพิพาท นะครับสงครามกัน นะครับ ที่เห็นจะก็คือ สร้างเรื่อง ป่วนอยู่ ทั้งมาแสดงสัญลักษณ์ทั้ง มาขุดคูเลตทั้ง ฝังกับระเบิดจนไทยนี่ทนไม่ไหว จนถึงขั้นจะปิดด่าน พอปิดด่านสุดท้าย นะครับ ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 โอ้ ตัดสินใจ ยิง นะครับเสมือนจะประกาศสงคราม ไทยของเราก็ต้องป้องกันตัวนะครับ ใช่ไหมครับ แทนที่มันจะสู้ทหารกับทหารด้วยกันโน่น มันฟาดไปลงเซเว่นอีเลฟเว่นปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาล นะครับ โรงเรียน ตึกรามบ้านช่องชาวบ้านโอ้ยไอ้ห่า พูดง่ายๆ มันไม่มีมารยาทไม่มีอะไรเลยนะครับ กองทัพของเราต้องพูดกันง่ายๆก็คือ เราก็ป้องกันนะครับ ป้องกัน ว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันจะเหิมเกิมนะครับ ผลสุดท้ายก็อย่างที่เห็นเจอทั้ง F16 เรา เกฟเฟน ปืนใหญ่อะไรต่างๆนะครับ ของเราก็เสียเลือดเนื้อไปเยอะนะครับ ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องทหารหาญนะครับ15 ท่านนะครับต้องได้พลีชีพนะครับอีก100 กว่าท่านก็คือบาดเจ็บ ขาขาดก็มีอะไรก็มีนะครับนี่คือ ภาวะสงคราม แต่ของเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยก็ น่าจะเจอหลายดอกนะครับเขาก็ไม่พูดไม่จาแต่ดูแล้วก็ น่าจะเป็นพันสองพันขึ้น ปัญหาตอนนี้ก็ ทุกคนก็อ้างว่าตัวเองถูก นะครับที่ผ่านมาก็ กัมพูชาก็พา ทูตทหารต่างประเทศไปดูที่ช่องอานม้านะครับ ว่าตัวเองถูกต้องไทยนี่แหละรังแก ที่จริงเราก็เห็นในการสร้างละครนะครับแต่ที่เห็นมัน ไม่ปกติก็คือสื่อสารมวลชนของเรานักวิชาการของไทย โอ้โหประนามรัฐบาลประนามอะไรต่างๆว่า เห็นไหมเขมรไปไกลแล้วต่อไปนี่ประเทศไทยจะอยู่โดดเดี่ยว <laughs> พูดไปโน่นนะครับ ก็เขาไปดูของหลอกมันไม่ใช่ไรหรอก พอวันนี้นะครับวันนี้วันที่1 สิงหาคม เราก็มีตัวแทนจากต่างชาติทูตทหารเนี่ย23 กว่าชาติ ลงไปที่ศรีสะเกษสุรินทร์ นะครับ ตรงที่เขมรมันยิงมันอะไรมั่วนี่ นะครับ โอ้ตอนนี้ก็ตีกลับมากันอย่างหนักนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับที่ได้ ดูข่าว ก็ใช้วิจารณญาณดูนะครับ ประเทศไทยของเราไม่ได้สิ้นไร้ไม่ตอกนะครับ ทั้งกองทัพทั้งผู้นำรัฐบาลทั้ง ข้าราชการนะครับล้วนแต่ผ่านร้อนผ่านหนาวมีความรู้ความสามารถนะครับว่าเราจะ แจ้งชาวโลกยังไงว่างานนี้นะ เราไม่ได้ผิดเราเป็นประเทศใหญ่จริงแต่เราไม่ได้รังแกนะครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าขอฝาก พวกคิดต่างจากรัฐบาลนะครับอย่าเอาเรื่องเขมรมาเป็นตัว สร้างความปั่นป่วนนะครับ ส่วนเรื่องการเมืองท่านจะว่ายังไงท่านจะด่ากันยังไงพรรคโน้นพรรคนี้เนี่ย มันเป็นธรรมชาติของระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่อย่ามาป่วนในเรื่องความรักชาติเอาชาตินี่มาเป็นตัวประกันนะครับ มาเป็นตัวประกันโดยเฉพาะเรื่องเขมรเรื่องอะไรนี่ ขอร้องนะครับ ให้ดูข่าวดูอะไร สร้างความสามัคคีในเรื่องการ ดูแลพี่น้องประชาชนที่มันเดือดร้อนนะครับ อย่าง หลายท่านที่เป็นตัวอย่างกันจอมพลังมั่งก้องห้วยไร่ปนัดดา นักร้องนักอะไรต่างๆที่เขาทำกิจกรรมเพื่อ พี่น้องที่เดือดร้อนนะครับอันนี้นี่สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็ไปทำข่าวให้เขา นะครับยกย่องเชิดชูถือว่าเป็นวีรบุรุษเช่นกันในช่วงที่บ้านเมืองเดือดร้อนตัวเองก็มีกำลัง อยากจะให้มันเกิดอย่างนี้มากกว่านะครับฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้อง นะครับ บ่นๆกันไปสักหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็ถือว่าวันโล่งอกโล่งใจ ที่ต่างชาติเขาไปลงดูพื้นที่นะครับประเทศไทยของเราก็จะไม่ได้เป็น ตราบาปว่าเรารังแกประเทศเล็กนะครับนี่ ก็ขอฝากพวกเราด้วยกันทุกทุกคนนะครับ ช่วยกันรักษาประเทศชาติให้คงอยู่ สืบต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ